สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับ Anews Time วันพุธที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สิบสี่นาฬิกาสิบห้า นาทีโดยประมาณนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะเดินทางไปเข้างานบ่ายสามโมงตรงเลิกเที่ยงคืน ก็ถือโอกาสนะครับมาสรุปข่าวสารให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกัน มีอยู่สองเรื่องหลักครับ จริงๆเนี่ยมันมีการรายงานข่าวนี้ตั้งแต่วันช่วงวันจันทร์วันอังคารที่ผ่านมานะครับแต่เนื่องจากแอดมินติดงานเที่ยวประจำปีกับบริษัท สอง วันนะครับ เดินทางกลับมาเมื่อวานเสียงก็จะยังดูเนิ่นๆอยู่ไปทำกิจกรรม สนุกสนานในรอบปีกันนะครับ ก็หลากหลายทั้งวิชาการทั้ง การผจญภัยการ ละลายพฤติกรรมนะครับ ทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับ ก็เป็นปกติของบริษัทใหญ่ๆอยู่แล้วเนาะ ทีนี้สองเรื่องที่ผมจะมาพูดให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบวันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นเรื่องที่ เราได้ยินกันมา พักใหญ่แล้วนะครับ เรื่องแรกคือเรื่องของบำนาญถ้วนหน้า สามพัน ปี นะครับ มันมีสภาผู้บริโภคเครือข่ายประชาชนเนี่ยเขามีการทำวิจัยเรื่องนี้ออกมา ซึ่งแน่นอนครับ ที่ผมต้องหยิบมาพูดเพราะว่าตอนนี้เป็นรัฐบาลชุดใหม่ ก็อยากจะให้มีการผลักดันเรื่องนี้ทั้งในเรื่องของงบประมาณนะครับ ที่รัฐบาลชุดก่อนบอกว่าจะเอาเงินจากไหนนะครับ มาจ่ายบำนาญถ้วนหน้าให้กับผู้สูงอายุ แล้วที่ทางสภาผู้บริโภคเขาทำการวิจัยนั้น มันมีข้อดียังไงต่อเศรษฐกิจในภาพรวมนะครับ ผมจะขออนุญาต นำมารายงานนำมาพูดคุยกับท่านผู้ชมเป็นข้อสรุปแล้วกันนะครับ ผมไม่ได้อ่านทั้งหมด อีกเรื่องหนึ่งครับ ไม่พูดก็ไม่ได้ หลายท่านอาจจะเบื่อต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมต้องพูดคือหนึ่ง ต้องการทำความเข้าใจในทิศทางข่าวสารข้อมูลที่มันถูกต้องว่าตอนนี้ทางฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเขามี ขั้นตอนนะครับ หรือมีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารเนี่ยไปถึงตรงไหนแล้ว นั่นก็คือเรื่องของเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท แน่นอนครับ หลายคนเกิดความกังวลว่านี่คือเงินดิจิตอลที่มันไม่ใช่เงินสด มันจะเกี่ยวกับพวกคริปโตคริปโตอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ระบบเศรษฐกิจของประเทศล้มเหลว นี่คือหลายท่านหลายฝ่ายนะครับ ตั้งเป็นข้อสังเกต หรือเป็นการทักท้วงทางฝั่งรัฐบาลแต่ทางฝั่งรัฐบาลเองนะครับ ภายใต้การนำของนายกเศรษฐาก็ยืนยันมั่นเหมาะว่าจะ ดำเนินการนะครับ โครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ตามที่ได้แถลงต่อรัฐสภาไปในวันที่เข้ารับตำแหน่ง เดินหน้าต่อว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วคืบหน้าล่าสุดเนี่ย ทางนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะผู้ที่ได้รับมอบหมายจากนายกนะครับ เพราะว่านายกเนี่ยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีคลังด้วย เป็นนายกรัฐมนตรีด้วยก็ มอบหมายให้นายจุลพันธ์เนี่ยนะครับดำเนินการแทน แล้วก็เป็นประธานของคณะอนุกรรมการในการที่จะศึกษาเงื่อนไขของโครงการตัวนี้ ทีนี้ล่าสุดเนี่ยนะครับทาง รัฐมนตรีช่วยคลังเองนะครับได้ให้ข้อมูลออกมาเหมือนกันว่า ไอ้เงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยนะครับใครที่สามารถจะไปขึ้นเงินได้ใครที่ขึ้นเงินไม่ได้ ไอ้ตรงเนี้ยบางทีสื่อใหญ่ๆนะครับสื่อหนังสือพิมพ์ ที่มีชื่อหลายๆแห่งที่มาเขียนเป็นข่าวออนไลน์หรือสื่อสถานีโทรทัศน์ก็ตามหรือสื่อ YouTube สื่อออนไลน์ต่างๆก็ตามมีการประชาสัมพันธ์พาดหัวกันในลักษณะว่าใครขึ้นเงินสดได้ ไอ้ตรงนี้แหละครับหลายท่านหูผึ่ง ผมเห็นทีแรกเนี่ยผมต้องรีบกดเข้าไปอ่านนะครับเมื่ออ่านแล้วก็ถึงบางอ้อว่า มันก็ไม่ได้มีอะไรใหม่นะอ่ะเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตนำทั้งสองเรื่องนี้มา อธิบายให้ท่านผู้ชมเข้าใจภายในคลิปนี้อาจจะด่วนๆนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวแอดมินต้องไปทำงานต่อนะครับเพราะเลิกเที่ยงคืน ก็ อาจจะหนักนิดนึงอ่ะเอาเรื่องกันของ เงินดิจิทัลวอลเล็ตก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับพาดหัวข่าวเนี่ยมีสื่อสื่อหนึ่งผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเพราะการพาดหัวข่าวเขาใช้คำว่าแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทคลังไขคำตอบใครสามารถขึ้นเงินสดได้ ไอ้ตรงนี้แหละครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ย ถ้าฟังไม่ได้ดีนะครับหรือว่าฟังไม่ได้สับจับไม่ได้กระเดียดเนี่ยรับรองว่า เข้าใจผิดคิดว่าเงินดิจิทัลวอลเล็ตได้เป็นเงินสดแน่นอนนะครับ วันจันทร์ที่สิบหกที่ผ่านมานะครับทางด้านของผู้สื่อข่าว ของสำนักพิมพ์แห่งหนึ่งแล้วกันนะครับได้รายงานว่าโครงการ เติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนั้นเนี่ยนะครับจะได้ข้อสรุปภายในสองสัปดาห์อันนี้ผมก็เคยรายงานเพราะว่าทางฝั่งรัฐบาลเขาให้ข้อมูลแบบนั้นทั้งนายกทั้งตัวรัฐมนตรีช่วยคลังก็คือภายในเดือนตุลาคมจะต้องได้คำตอบ นะครับอาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็คือเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือพร้อมที่จะเสนอครม.ว่าอย่างนั้นเถอะภายในสองสัปดาห์นะครับก็คือภายในเดือนตุลาคม อ่าซึ่งก็เป็นข้อมูลจากทางด้านของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังท่านเนี่ยเป็นฐานะ ประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการนี้นะครับก็ระบุเอาไว้ว่ากรณีที่จะมีการเปิดให้ร้านค้าลงทะเบียน เข้าร่วมโครงการเนี่ยนะครับท่านบอกว่า ท่านเคยพูดว่านะครับจะให้ลงทะเบียนนะครับร้านค้านะครับฟังดีๆนะร้านค้าเนี่ย จะเปิดให้ลงทะเบียนเนี่ยในช่วงเดือนพฤศจิกายน แล้วท่านก็แก้ตัวว่า ตอนนั้นเนี่ยท่านคิดเร็วไปหน่อย อยากจะให้มันสำเร็จเร็วๆพอโดนผู้สื่อข่าวถามทุกวันทุกวันท่านก็บอกว่าเดี๋ยวทางร้านค้าจะให้ ลงทะเบียนในช่วงเดือนพฤศจิกายนแต่เอาเป็นว่า ตอนนี้ท่านขอโทษแล้วนะครับรัฐมนตรีช่วยคลังขอโทษแล้วว่าเอาจริงๆเนี่ย ยังไม่ได้ข้อสรุป นะครับยังไม่ได้ข้อสรุปทั้งหมดเลยทั้งฝ่ายประชาชนว่าเงื่อนไขอะไรยังไงยังไม่ได้ข้อสรุปฝั่งของร้านค้าจะให้เปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่ใครร้านร้านค้าประเภทไหนลงทะเบียนได้ลงทะเบียนไม่ได้ อันนี้รัฐมนตรีช่วยคลังบอกว่าขอโทษด้วยที่เคยตอบไปว่าจะให้ลงทะเบียนในช่วงเดือนพฤศจิกายน ส่วนจะเปิดจริงๆเมื่อไหร่เป็นทางการเมื่อไหร่เดี๋ยวจะประกาศให้ทราบต่อไปนะครับ ประเด็นครับต่อมาคือหัวข้อที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ว่าสำนักข่าวหลายๆแห่งเขาพาดหัวข้อหัวข่าวกันเอาไว้ว่า ใครสามารถขึ้นเงินสดได้นะครับฟังให้ดีนะครับใครสามารถขึ้นเงินสดได้ท่อนตรงนี้แหละครับที่ ผู้สื่อข่าวรายงานข้อมูลจากท่านรัฐมนตรีช่วยคลังท่านบอกว่า ร้านค้าที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีครับไม่ว่าจะเป็นร้านหมูปิ้งร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารตามสั่งร้านข้าวแกงทั่วๆไปที่เป็นร้านพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยเนี่ยที่ไม่ได้มีการจดแวตนะครับพูดง่ายๆคือไม่ได้จดแวตไม่ได้เข้าในระบบภาษีเนี่ย ร้านค้าประเภทนี้เข้าร่วมโครงการได้ครับ เข้าร่วมโครงการได้แยกเป็นสองประเด็นนะครับเข้าร่วมโครงการได้แต่จะไม่สามารถ เอาเงิน ที่ ที่ประชาชนทั่วไปไปซื้อของเนี่ยไม่สามารถเอาเงินตรงนั้นเนี่ย ไปขึ้นเงินหรือไปเอาเงินสดออกมาใช้ได้ครับ นี่คือข้อเสีย ผมมองว่านี่คือข้อเสียสำหรับพ่อค้าแม่ค้ารายย่อย รัฐมนตรีช่วยคลังบอกว่า ผู้ที่จะขึ้นเงินได้นะครับหมายถึงว่าพ่อค้าแม่ค้าฝั่งร้านค้านะครับที่จะขึ้นเงินได้ ต้องอยู่ในระบบภาษีเท่านั้นมีขีดเส้นใต้เท่านั้นด้วยดังนั้น ผู้ที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีก็จะต้องนำเงิน wallet เนี่ย ไปใช้ซื้อของเป็นทอดๆนะครับก็คือซื้อวัตถุดิบ จากร้านค้าที่ใหญ่กว่าร้านเราเนี่ยนะครับ หมายถึงว่าไปซื้อร้านค้าเช่นสมมุติขออนุญาตพูดนะครับไปซื้อในห้างสรรพสินค้าเพื่อเอาสินค้าเหล่านั้นมาขายต่อให้อยู่ในระบบภาษี คือกว่าที่มันจะแปรรูปเป็นตัวเงินได้เนี่ย มันใช้ระยะเวลานาน แต่ไอตัว wallet หนึ่งหมื่น บาทสมมุติผมเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวและมีคนที่ได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ตมาซื้อของในในร้านก๋วยเตี๋ยวผมภายในหกเดือนเนี่ยรวม หนึ่งหมื่น บาท ไอ้เงินที่ถูกสแกนผ่านเงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยผมเอาออกมาใช้เป็นเงินสดไม่ได้ ผมต้องเอาไปซื้อของอย่างเดียว ซื้อของในร้านค้าที่เขาอยู่ในระบบภาษี นี่คือปัญหานะผมมองว่าคือปัญหาแล้วพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยก็คงไม่ happy ด้วยแน่นอนนะครับ ทีนี้เรื่องของงบประมาณนะครับรัฐมนตรีช่วยคลังบอกว่าโครงการเนี่ยคงจะใช้ไม่ถึงห้า ห้าล้านหกแสน อ่าไม่ถึงห้าไม่ถึงห้า ห้าจุดหกแสนล้านบาทนะครับไม่ถึง ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทอ่ะพูดผิดเมื่อกี้นะครับใช้ไม่ถึง ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทแต่ใช้อยู่ประมาณสัก ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน ล้านบาท ประมาณนี้นับจากอายุคนที่อายุสิบหกปีขึ้นไปนะครับแล้วนี่ยังไม่นับรวมนี่หลายท่านถามว่าข้าราชการการเมืองข้าราชการนู่นนี่นั่นนะครับนักบวชนักโทษผู้ต้องขัง จะได้สิทธิ์เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทไหม ตรงนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปเพราะรัฐมนตรีช่วยคลังบอกว่าไอ้ในจำนวน ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน ล้านล้านคนนี้นะครับนับจากอายุ สิบหก ปีขึ้นไปเนี่ยท่านบอกว่ายังไม่นับรวมเงื่อนไขที่ดูความจำเป็นของกลุ่มคน และคนที่ไม่ได้มาร่วมโครงการด้วย อย่าลืมนะครับพี่น้องชาวไทยอยู่ต่างประเทศก็หลายท่าน ถูกไหมครับคนที่มีงงมีเงินระดับมหาเศรษฐีระดับรวยๆเนี่ยเขาคงไม่ได้มาสนใจเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้หรอกนะครับยกเว้นว่าเขามีร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการก็ว่ากันไป แล้วใครที่สงสัยเรื่องของการลงทะเบียนนี่นี่ฝ่ายบุคนี่ฝ่ายประชาชนที่จะรับสิทธิ์แล้วนะครับ เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องร้านค้า ฝ่ายประชาชนผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับเงื่อนไขการสมัครเข้าร่วมโครงการเบื้องต้นรัฐมนตรีช่วยคลังยืนยันว่าไม่ใช่การลงทะเบียน นะครับไม่ใช่การลงทะเบียนเพราะฉะนั้น กำนันผู้ใหญ่บ้านอบตเทศบาลท้องถิ่นต่างๆนะครับ พื้นที่ไหนกำลังเข้าใจผิดหรือกำลังหลอกประชาชน ให้ดาวน์โหลดติดตั้งแอปไทยดีอยู่ให้ท่านเปลี่ยน ให้ท่านเปลี่ยนทำความเข้าใจกับประชาชนใหม่นะครับรัฐมนตรีช่วยคลังบอกไม่ใช่ระบบการลงทะเบียนเพราะนั้นเมื่อมันไม่ใช่ระบบการลงทะเบียน มันจะไม่ใช่การดาวน์โหลดแอป นะครับมันจะไม่ใช่การดาวน์โหลดแอป ท่านบอกว่าเป็นการยืนยันด้วยระบบ เค วาย ซี คุ้นๆไหมครับ คุ้นๆไหมครับ เค วาย ซี หรือระบบ อี เค วาย ซี ที่เราไปยืนยันตัวตน ที่ธนาคารตอนรับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นั่นแหละแล้วก็กดรับสิทธิ์แค่นั้นเองนะครับไม่มีการลงทะเบียนแย่งกันใดๆทั้งสิ้น สัญชาติไทยอายุ สิบหก ปีขึ้นไปตอนนี้ ตั้งปักธงแค่นี้ก่อนนะครับ เมื่อยืนยันตัวตนด้วยระบบ เค วาย ซี และกดรับสิทธิ์แล้วท่านก็จะได้รับสิทธิ์ในโครงการ เห็นไหมครับ แล้วทางรัฐมนตรีช่วยคลังบอกว่า ผู้ที่เคยร่วมโครงการรัฐนะผู้ที่เคยร่วมโครงการรัฐที่ผ่านมาหมายถึงในช่วงโควิดนะครับเราโครงการนู่นนี่นั่นที่รัฐเขาให้ยืนยันตัวตนที่ธนาคารนะครับ มีคนยืนยันตัวตนด้วยระบบ เค วาย ซี แล้วเนี่ยราวๆ สี่สิบ ล้านคน นะครับได้ เค วาย ซี ไปแล้ว กลุ่มนี้ไม่ต้องมายืนยันตัวตนอีกครับ กลุ่มนี้ไม่ต้องมายืนยันตัวตนอีก ก็จะเหลืออยู่ประมาณสักสิบล้านคนสิบกว่าล้านคนที่ยังไม่ได้ไม่ได้ยืนยันด้วยระบบ เค วาย ซี ก็ต้องมายืนยันตัวตน ก็แค่นั้นเองนะครับนี่คือข่าวล่าสุดแล้วกันเกี่ยวกับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทว่าเรื่องของการขึ้นเงินสดไม่ขึ้นเงินสดความหมายแท้จริงมันคืออะไรนะครับแต่ถ้าผมสรุปให้เลยคือประชาชนทั่วไปผู้ที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยไม่ได้เงินสดแน่นอนแม้ว่าพวกเราจะเรียกร้องกัน จนคอแตกก็ตาม เพราะไอ้เงินที่รัฐบาลจะเอามาเนี่ยก็หลายๆท่านทราบแล้วนะครับผมขออนุญาตไม่ลงลึกรายละเอียดแล้วกัน ทีนี้ไปถึงเรื่องของบำนาญพื้นฐานแห่งชาติหรือว่าบำนาญถ้วนหน้า สามพัน บาทนะครับ ที่ทางสภาผู้บริโภคเครือข่ายประชาชนมีการเปิดการวิจัยนะครับการจะตั้งกองทุนบำนาญพื้นฐานแห่งชาติ นะครับโดยระบุว่าการจ่ายรัฐสวัสดิการบำนาญถ้วนหน้า สามพัน บาทนี้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจส่งผลให้ จี ดี พี โต มากถึง สี่จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ช่วยเพิ่มเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจถึง เจ็ดแสน ล้านบาทภายใน ห้า ปี นะครับ แล้วก็หนุนค่าครองชีพผู้สูงวัยข้าราชการบำนาญ เหตุส่วนใหญ่ยังมีหนี้สินหมายถึงว่า ไม่ได้ทอดทิ้งข้าราชการบำนาญนะครับประชาชนทั่วไปอาจจะมองว่าข้าราชการบำนาญ ไม่ต้องเอาก็ได้ไม่เดือดร้อนแต่จริงๆแล้วหลายท่านก็ยังมีหนี้สินที่จะต้องพึ่งพิงรัฐสวัสดิการอยู่อ่ะ ตรงนี้ผมขออนุญาตพูดคร่าวๆแค่นี้แล้วกันนะครับว่าข้อมูลแหล่งข่าวที่มาคือมาจากสภาผู้บริโภคเครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการเครือข่ายรัฐสวัสดิการเพื่อความเท่าเทียมและเป็นธรรมหรือเรียกว่า วี แฟร์ และคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับจัดเสวนาเปิดงานวิจัยโครงการศึกษาความเป็นไปได้ของการจัดตั้งกองทุนบำนาญพื้นฐานแห่งชาติและวิเคราะห์ผลกระทบของการจัดสรรเงินบำนาญประชาชนที่มีต่อเศรษฐกิจและสังคม ตรงนี้ผมไม่ลงลึกรายละเอียดแต่เดี๋ยวจะแปะลิงก์ข้อมูลข่าวทั้งหมดเอาไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ที่คอมเมนต์แรกนะครับท่านผู้ชมลองเข้าไปอ่านดู นะครับโดยจะหยิบยกเป็นบางช่วงนะครับ ประเด็นของการจัด ของการจัดสวัสดิการให้กับผู้สูงอายุเนี่ยนะครับทางสภาผู้บริโภคที่เขาจัดงานเสวนากันบอกว่าจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้หรือไม่นะครับการศึกษาพบว่าผู้สูงอายุที่ได้รับเงินสวัสดิการ สามพัน บาทส่วนใหญ่จะนำเงินไปใช้จ่ายเพื่ออุปโภคบริโภค ซึ่งจะช่วยกระตุ้นให้เกิดการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจได้แน่นอน ถูกไหมครับไม่มีใครเอาเงิน สามพัน บาทไปเก็บไว้ ต่อให้ได้เงินเดือนเดือนละ ห้าพัน เดือนละหมื่นเนี่ยก็ไม่มีใครเอาไปเก็บ นะครับทุกคนเอาไปใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยหมดนะครับ แล้วก็ยังมีการระบุด้วยนะครับว่าพฤติกรรมการบริโภคของผู้สูงอายุจะนำไปสู่การเพิ่มระดับการบริโภคที่มีผลต่อตัวคูณในการหมุนเวียนเศรษฐกิจนอกจากนี้การกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุยังหมายถึงการกระตุ้นผ่านลูกหลานของผู้สูงอายุด้วย ดังนั้นการจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุเพียงคนเดียวเท่ากับช่วยคน สามจุดสาม คนในวัยทำงาน อันนี้น่าสนใจนะครับ เป็นข้อมูลโดยรองศาสตราจารย์ นพนันท์ วรรณเทพสกุลนะครับคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหนึ่งในทีมวิจัยครับท่านได้ให้ข้อมูลตรงนี้เอาไว้ ก็น่าสนใจครับน่าสนใจครับ แล้วก็บำนาญแล้วก็แหล่งที่มาผมเอาตรงนี้ทิ้งท้ายนะครับ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์เนี่ยนะครับเสนอสามรูปแบบในการจัดสวัสดิการบำนาญและก็ที่มาของแหล่งงบประมาณซึ่งไอ้คำว่าแหล่งงบประมาณเนี่ยมันคือ เงื่อนไขที่รัฐบาลที่แล้วเขาปฏิเสธไปว่ามันไม่รู้จะหาเงินมาจากไหนมันเยอะอะไรประมาณนี้ นะครับอ่ะไปดูข้อเสนอจากทางฝั่งมหาวิทยาลัยจุฬาท่านบอกว่าเขาบอกว่า สำหรับรูปแบบการจัดสวัสดิการบำนาญและที่มาของแหล่งงบประมาณดร.กติกาทิพาลัยขออภัยครับทิพยาลัยนะครับคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกล่าวว่าการวิจัยได้ค้นรูปแบบนะครับได้ค้นหารูปแบบการตั้งกองทุนบำนาญแห่งชาติซึ่งมีหลายๆรูปแบบหลักๆสามข้อครับรูปแบบที่หนึ่งการจัดสวัสดิการให้กับผู้สูงอายุทุกคนเท่ากันอันนี้ทุกคนเรียกร้องมากนะครับสองการจัดสรรให้กับผู้สูงอายุทุกคนแต่เพิ่มรายได้ให้กับกลุ่มเปราะบาง กลุ่มเปราะบางคือกลุ่มที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับต้องพึ่งพาผู้ดูแลอะไรประมาณนี้นะครับสาม การจัดสรรให้เฉพาะผู้สูงอายุที่มีความยากจนและให้ผู้สูงอายุเฉพาะที่ไม่มีระบบสวัสดิการอื่นๆโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการลดความเหลื่อมล้ำและไม่ส่งต่อความยากจนจากรุ่นสู่รุ่นอีกต่อไป ทั้งสามข้อสำคัญ ในตัวของมันเองนะครับท่านผู้ชมดูแล้วเนี่ยแต่ถ้าจะให้ตอบโจทย์ที่สุดผมก็คงมองว่ารูปแบบที่หนึ่งหลายท่านคงจะเรียกร้องมากรองลงมาก็รูปแบบที่สองแล้วก็สุดท้ายคือรูปแบบที่สาม นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ตามการพิจารณารูปแบบการจัดสรรสวัสดิการให้กับผู้สูงอายุทุกคน สามพัน บาทแบบเท่าเทียมกันต่อเดือนนะครับจะมีผู้สูงอายุที่ที่จะได้รับเงินเนี่ยราวๆ สิบสองจุดเจ็ด ล้านคนก็จะใช้งบประมาณอยู่สักประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับส่วนที่มาของงบประมาณก็มีการให้เสนอมีการเพิ่มภาษีมูลค่าเพิ่มหรือเพิ่มแวตเห็นไหมครับมันก็จะวนลูปมาที่เรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคอีก ตอนนี้ทาง คณะวิจัยเขาเสนอให้เพิ่มแวตนะครับจากร้อยละเจ็ดเป็นร้อยละสิบโดยใช้ระยะเวลาขยับขึ้นภาษีเนี่ย หนึ่งถึงสาม ปีคือไม่ได้ขึ้นพรวดเดียวทยอยขึ้นก็จะทำให้รัฐเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นจากแสนล้าน เพิ่มขึ้นอีกนะครับเป็น เจ็ดแสน ถึง หนึ่ง แสน ล้านบาท นะครับอันนี้น่าสนใจไม่แน่ใจว่าตัวเลขเคลื่อนหรือเปล่าอาจจะเป็น เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสน ล้านบาทนะครับ ส่วนรูปแบบการจัดสรรโดยเลือกเฉพาะกลุ่มคือรูปแบบที่สอง อันนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก เขาก็จะกำหนดอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรกลุ่มที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจนเนี่ยทีนี้จะอยู่ประมาณ สี่จุดสอง ล้านคนก็จะใช้งบประมาณน้อยลงมาหน่อยคือประมาณ หนึ่งจุดห้า หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทแต่แนวทางนี้จะมีปัญหาเรื่องของการคัดกรองนะอันนี้ประเทศไทยเรามีปัญหาเรื่องของการคัดกรองว่าใครควรจะได้ใครควรจะไม่ได้ที่ผ่านมามันค่อนข้างชัดเจนว่าระบบราชการไทยเมื่อที่จะต้องคัดกรองอะไรแล้ว สอบตกผมใช้คำว่าสอบตก นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับประมาณนี้แล้วกัน ส่วนรายละเอียดต่างๆทุกคนก็ลอง ก็ลองศึกษาหาความรู้ดูนะครับ ที่สำคัญเนี่ย มีการเปิดผลการศึกษานะครับผู้สูงอายุวัย หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีผู้สูงอายุบำนาญ หรือเป็นข้าราชการบำนาญเนี่ยนะครับยังมี หนี้สินผูกพันที่จะต้องดูแลนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของรัฐเหมือนกันเอาละครับผมขออนุญาตนำเสนอตรงนี้คร่าวๆสั้นๆแต่เพียงเท่านี้แล้วก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นเรื่องที่ทางนโยบายทางรัฐบาลใหม่ภายใต้การนำของนายกเศรษฐาทวีสินจะหยิบยกและ นำไปพิจารณาเพื่อสานต่อให้แล้วเสร็จในสมัยของท่านที่ท่านดำรงตำแหน่งกันอยู่ก็อย่างน้อยก็สี่ปีแหละถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเรื่องตัวบทกฎหมายแล้วโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับก็ ขอให้ทุกคนที่มาทำงานนะครับเป็นรัฐบาลไม่ว่าจะพรรคใดไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลคนใด ขอให้ทำเพื่อประชาชนอย่างจริงจังส่วนคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนเสพข่าวอย่างมีสติรับข้อมูลข่าวสารจากภาครัฐโดยตรงได้จะเป็นการดีนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเมื่อเช้านี้อากาศลมหนาวมาแล้วนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งว่าปลายตุลาคมนี้หนาวปากสั่นกันเลยทีเดียวก็อาจจะยังมีฝนปะปนอยู่บ้างเพราะว่าถ้าตามฤดูกาลจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องรอให้พ้นวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำนองเต็มตลิ่งก็คือวันลอยกระทงไปก่อนจึงจะถือว่าเข้าหน้าหนาวแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับช่วงนี้อาจจะมีฝนประปรายอากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพกันด้วยครับปลอดโรคปลอดภัยรวยๆเฮงๆครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่เมื่อมีโอกาสกับ Anews Time ครับสวัสดีครับ